ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่เสียเงินยิงแอดไปก็มากนะครับแต่ปิดการขายไม่ค่อยได้คุณต้องดูคลิปคลิปนี้เลยครับ ใช่ครับอย่างที่โค้ชบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อุตส่าห์เสียเงินยิงแอดโฆษณา Facebook มีลูกค้าทักเข้ามาให้ความสนใจคุณแล้วนะครับแต่พอถามราคาถามคุณสมบัติของสินค้าที่คุณขายพอเราตอบไปก็เงียบไปแบบนี้ครับหรือบางทีส่งสรุปยอดให้โอนเงินส่งเลขบัญชีไปแล้วก็เงียบแบบนี้นะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่นะครับผมอยากให้คุณเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้แล้วคุณจะขายดีขึ้นเทคนิคนั้นก็คือการถามครับใช่ครับแค่คำถามง่ายๆบางคำถามธรรมดาธรรมดานี่แหละครับจะทำให้คุณเข้าใจความต้องการของลูกค้าได้อย่างแท้จริงว่าแท้จริงแล้วลูกค้าต้องการอะไรจากการที่เขาทักมาถามคุณกันแน่ครับหลายคนนะครับอุตส่าห์เสียเงินเสียทองยิงแอดไปครับพอลูกค้าทักเข้ามาครับก็บอกว่ามีของค่ะสรุปยอดส่งเลยโดยที่คุณไม่เคยถามเขาสักคำครับเขาต้องการของสิ่งนั้นสินค้าชิ้นนั้นเสื้อผ้าชุดนั้นเพื่อต้องการไปทำอะไรครับพอคุณไม่ถามคุณใช้วิธีเอาเร็วเอาง่ายสรุปยอดโอเลยแล้วลูกค้าก็นิ่งเงียบครับกี่คนแล้วครับกี่ครั้งแล้วครับที่คุณเจอแบบนี้แต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนวิธีใหม่อีกนิดหน่อยนะครับแค่เปลี่ยนเทคนิคครับโดยการคุณถามครับว่าคุณพี่ต้องการจะได้สินค้าชิ้นนี้เพื่อไปทำอะไรครับอย่างเช่นนะครับเมื่อสักประมาณเดือนที่แล้วครับผมจะซื้อเครื่องฟอกอากาศครับผมผมติดต่อไปอยู่สองร้านครับราคาก็พอๆกันนะครับร้าน A ครับไม่ได้แนะนำอะไรผมมากมายครับพอผมส่งรูปไปบอกราคาบอกคุณสมบัติมาครับกับอีกร้านหนึ่งนะครับพอผมทักไปครับเขาถามก่อนครับว่าคุณพี่ต้องการเครื่องฟอกอากาศไปเพื่อใช้ทำอะไรคะผมก็บอกไปครับว่าอ๋อลูกผมเป็นภูมิแพ้ผมต้องการที่จะแก้ปัญหาเรื่องภูมิแพ้ให้ลูกผมเท่านั้นแหละครับร้าน B ก็ตอบมาในทำนองว่าเครื่องฟอกอากาศเขาเนี่ยแก้ไขปัญหาภูมิแพ้โดยตรงโดยที่เขาไม่ค่อยได้ไปสนใจหรือไม่ได้ค่อยเน้นเรื่องคุณสมบัติของเครื่องสเปคเครื่องจะเป็นอะไรมากมายครับเขามุ่งตรงมาตอบสิ่งที่ผมต้องการครับและสุดท้ายครับผมก็ตัดสินใจซื้อกับร้าน B ทั้งๆที่ร้าน B มีราคาแพงกว่าร้าน A นิดหน่อยนะครับถ้าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ครับแค่คุณถามครับว่าลูกค้าต้องการของสิ่งนั้นเพื่ออะไรกันแน่แล้วคุณก็ตอบในสิ่งที่สินค้าคุณเป็นประโยชน์กับลูกค้าจริงๆลูกค้าจะมีแนวโน้มซื้อกับคุณเพราะแน่นอนครับบางคนซื้อของครับเขาอาจจะไม่ได้ทักถามคุณแค่ร้านเดียวเขาอาจจะทักถามสินค้าลักษณะเดียวกับคุณเนี่ยสามสี่ร้านถูกต้องไหมครับถ้าทุกร้านตอบมาว่าคุณสมบัติแบบนี้ราคาแบบนี้แบบนี้เหมือนกันหมดครับแต่คุณเป็นร้านเดียวนะครับที่ตอบว่าสินค้าของคุณสามารถแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าเขาได้อย่างไรลูกค้าเขาจะตัดสินใจซื้อกับคุณครับแม้ว่าคุณจะมีราคาแพงกว่าเขานิดหน่อยก็ตามเห็นไหมครับว่าแค่คุณเพิ่มคำถามอะไรบางอย่างแล้วตอบให้โดนใจกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการอยู่คุณก็จะปิดการขายได้ง่ายขึ้นแล้วครับเลิกทำนะครับไอ้ประเภทลูกค้าถามมาตอบว่า มีค่ะ ราคาเท่านั้นเท่านี้สรุปยอดส่งเลขบัญชีแบบนี้แหละครับ ลูกค้าจะหนีหายจะเงียบแล้วจะไม่ซื้อครับ เพราะถ้าคุณไม่ให้อะไรเลย เขาจะเปรียบเทียบคุณอย่างเดียวคือที่ราคา แล้วคุณจำเอาไว้นะครับว่าคุณไม่มีทางขายถูกที่สุดได้อยู่แล้วครับในโลกใบนี้ การแข่งขันด้วยราคาจึงไม่ใช่คำตอบ การแข่งขันด้วยการแก้ไขปัญหาให้ลูกค้า ด้วยการถามปัญหาลูกค้าแล้วตอบให้ตรงใจปัญหาลูกค้า คือคำตอบที่ยั่งยืนกว่าครับ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ กดติดตามเพจโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์เอาไว้นะครับ YouTube ก็มีแล้วนะครับ ชื่อช่องเดียวกันเลยโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ ไอ จี TikTok ไลน์ แอดกดติดตามเอาไว้เลยนะครับ จะมีคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้แหละครับ เกี่ยวกับการขายของออนไลน์ การทำธุรกิจออนไลน์ และการขายเสื้อผ้าออนไลน์ ส่งตรงถึงมือถือคุณสำหรับวันนี้โค้ชขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์